เตือนภัยใครที่ขุด Ethereum อยู่ต้องดูคลิปนี้นะครับทำให้ขุดได้น้อยลงจะเป็นยังไงไปชมกันเลยโย ก็สวัสดีครับเพื่อนๆคนผมพีชจาก iPitch Channel นะครับ Channel นี้เนี่ยก็พูดถึงเรื่องของการเอาการ์ดจอนะครับเอามาขุด Bitcoin หรือว่าขุด Cryptocurrency นะครับเพื่อทำรายได้กันครับก็เข้าสู่เรื่องราวกันเลยนะครับไอตัวที่ผมจะพูดถึงเนี่ยมันก็คือ EIP หนึ่งห้าห้าเก้า EIP หนึ่งห้าห้าเก้า เนี่ยเอาเป็นว่ามันเป็นเหมือนข้อเสนอแล้วกันนะครับในการปรับปรุงพัฒนาระบบของ Ethereum นะครับคือ Ethereum เราก็รู้กันอยู่นะครับว่ามันจะก้าวไปสู่ยุค Ethereum สองจุดศูนย์ นะครับคล้ายๆ Thailand สี่จุดศูนย์ หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เอาเป็นว่า Ethereum สองจุดศูนย์ นะครับที่กำลังจะมาถึงเนี่ยมันก็จะเป็นการพัฒนาระบบนะระบบหลักก็คือเปลี่ยนจาก Proof of Work เป็น Proof of Stake นะครับซึ่งผมเองเนี่ยก็พูดไปแล้วนะในคลิปก่อนๆนะครับแต่ทีเนี้ยมันก็จะมีข้อเสนออันเนี้ย EIP หนึ่งห้าห้าเก้า นะครับซึ่งไอตัว EIP หนึ่งห้าเก้า เนี่ยคือข้อเสนอให้ปรับปรุงระบบอันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการลดค่าธรรมเนียมในการใช้งาน Ethereum ลงนะครับคือผมก็ขอเล่าตัว Ethereum ปัจจุบันนี้ให้ฟังก่อนนะครับว่าไอ้ค่าธรรมเนียมเนี่ยบางช่วงเนี่ยมันจะสูงมากนะเพื่อนๆลองสังเกตดูก็ได้นะครับในบางช่วงเวลานะครับที่บางทีเหรียญขึ้นหรือเหรียญลงเนี่ยเราจะโอนนู่นโอนนี่เนี่ยค่าธรรมเนียมมันแพงนะคือบางครั้งเนี่ยค่าธรรมเนียมมันสูงไปเป็นหลักร้อยหลักพันบาทประมาณนี้เนาะซึ่งบางทีมันก็เยอะเกินไปนะในมุมมองของคนที่ใช้งานนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมามองในฝั่งของนักขุดอย่างเราเนี่ยค่าตอบแทนในการขุดเนี่ยบางทีมันสวิงมากเลยนะบางช่วงเนี่ยเฮ้ยได้เยอะบางช่วงเอ้ยทำไมได้น้อยซึ่งเนี่ยแหละมันเป็นผลมาจากไอ้ตัวค่าธรรมเนียมอันนี้แหละนะครับอยากจะให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับว่าปัจจุบันเนี้ยก็คือค่าธรรมเนียมของ Ethereum นะเขาจะมาแบ่งให้นักขุดอย่างเราเนี่ยแหละคนที่ซื้อขายหรือว่าโอนเหรียญพวกนี้เนี่ยเขาจ่ายค่าธรรมเนียมเข้าไปเนี่ยนักขุดอย่างเราเนี่ยเป็นคน confirm block นะครับเป็นคนเหมือน run ระบบให้ของ Ether ประมาณนี้นะครับเขาก็จะให้ค่า fee เนี่ยค่าธรรมเนียมเนี่ยให้กับนักขุดไปนะครับเป็นเหมือนค่าตอบแทนนะทำให้เราเนี่ยขุดได้เยอะขึ้นเออถ้าเกิดใครขุดมานานนะก็ลองกลับไปดูนะครับใน transaction ที่แบบว่าเขาโอนมาให้นะครับอันนี้พูดถึงฝั่งขุดตรงนะคนขุด NiceHash เนี่ยก็อาจจะไม่ได้รับความรู้สึกอันนี้นะครับขุดตรงเนี่ยมันจะมีความสวิงของรายได้นะครับบางครั้งเนี่ยพุ่งกระฉูดเลยนะครับสังเกตง่ายๆว่าถ้าช่วงไหน Ethereum ราคาสูงขึ้นนะครับคือถ้ายิ่งสูงเนี่ยรายได้ของนักขุดเนี่ยก็จะสูงตามนะครับสูงแบบ double ไปเลยก็มีนะเออเหมือนบางวันขุดได้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับอีกวันหนึ่งได้ ศูนย์จุดหนึ่ง กันเลยทีเดียวเออมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะคือขึ้นขึ้นลงลงนะครับตามจำนวน transaction ที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งในมุมมองผมนะครับมันก็โอเคนะเพราะผมเป็นนักขุดนึกออกไหม <laughs> เอาเป็นว่าผมเองเนี่ยก็สนับสนุนให้ค่าธรรมเนียมมันแพงเนาะเพราะว่าเราขุดได้เยอะมันก็ได้ตังค์เยอะเออ แต่ทีนี้เนี่ยคือพอมามองในฝั่งของคนที่ใช้งานนะครับเป็นเทรดเดอร์หรือเป็นอะไรเงี้ยครับคือเขาก็มองว่าเฮ้ยมันแพงไปปะวะเนี่ยค่าธรรมเนียมแบบว่าโอนนิดหน่อยค่าธรรมเนียมเป็นหลักพันอย่างเงี้ยเออมันก็ไม่สมเหตุสมผลนะครับซึ่งผมเองก็โอนไปโอนมาเหมือนกันเนาะบางครั้งก็รู้สึกเออว่ะ มันก็แพงไปนะเออแต่จริงๆผมก็จะมีสูตรลับก็คือไปโอนไปเหรียญอื่นก็ได้เออนึกออกไหม <laughs> เออก็ผมเองก็โอนไปเหรียญอื่นแต่ว่าในบางธุรกรรมบางธุรกิจแล้วกันเนาะมันก็ต้องโอนเป็นอันเนี้ยเออเขาก็เลยมีปัญหานะว่าเออค่าธรรมเนียมมันแพงไปเออประมาณนี้แหละเขาก็เลยทำเป็นข้อเสนอว่าเอ้ย เนี่ยถ้าจะพัฒนาอีเทอร์เนี่ยขอให้แบบว่ามาลดค่าธรรมเนียมลงหน่อยได้ไหมเออประมาณนี้แหละซึ่งเอาเป็นว่า มีหลายคนนะครับบอกให้ผมทำเรื่องนี้มานานแล้วนะแต่ว่าผมเองเนี่ยก็ลืมไปแล้วคือลืมไปเลยทีเนี้ยวันก่อนไถฟีดใน Facebook แล้วก็บังเอิญมาเจอเฮ้ยข้อตกลงเนี้ยเขาบอกว่ามันจะเสร็จสิ้นในวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์นะก็คือพรุ่งนี้แล้วนะครับคือผมก็เลยแบบเออเฮ้ยผมลืมทำคลิปอันนี้ไปได้ไงวะเนี่ยก็เลยเอามาทำคลิปวันนี้ละกันเอาเป็นว่า อี ไอ พี หนึ่งห้าเก้า เนาะหลักๆเลยนะครับก็คือเขาต้องการลดค่าธรรมเนียมในระบบลงนะครับนี่แหละคือเมนหลักของอันนี้เลยนะครับความเห็นเนี่ยเสียงมันค่อนข้างแตกนะครับว่าเฮ้ยเหล่านักขุดก็บอกว่าเฮ้ยให้เราเหอะเราทำงานนะเราต้องได้เงินเออแต่ในฝั่งคนใช้งานเขาบอกว่าเฮ้ยค่าธรรมเนียมมันแพงไปลดเถอะทีนี้ฝั่งนักพัฒนานะครับเขาก็เสียงแตกนะครับแต่ว่าเสียงเนี่ยส่วนใหญ่นะครับเท่าที่ผมอ่านมานะครับมันก็เทไปทางฝั่งที่แบบว่าจะให้ลดค่าธรรมเนียมลงจริงๆนะเออคืออย่างท่านศาสดาของ Ether เนี่ยเขาก็ได้ออกมานะครับบอกว่าเออมันก็ต้องมีการเหมือน balance เรื่องของค่าธรรมเนียมลงหน่อยนะครับก็อาจจะต้องลดค่าธรรมเนียมลงนะครับเขาก็บ่นๆว่าแบบเขาโอน Ethereum เนี่ยให้คนสามคนเนี่ยใช้ค่าธรรมเนียมถึงสี่สิบดอลลาร์เลยซึ่งมันก็เยอะเกินไปอะไรเงี้ยเนาะเออเขาก็มองอย่างนั้นเนาะมันก็จะมีกลุ่มบางกลุ่มนะครับที่ออกมาคัดค้านนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่กลุ่มที่คัดค้านเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มเกี่ยวกับนักขุดนะครับก็จะมีความเห็นของ Pool Ethermine เนี่ยก็สนับสนุนนักขุดนะครับแล้วก็กลุ่ม HiveOS เนี่ยก็ anti EIP หนึ่งห้าเก้า กันเลยทีเดียวนะครับก็คือเขาออกมาทวีตผ่าน Twitter เนี่ยว่าเฮ้ยเขา anti นะทีนี้ในมุมผมนะครับผมเองเนี่ยในมุมที่เป็นนักขุดนะครับคือเรามันเป็นนักขุดตัวน้อยๆนะก็ได้แค่นั่งเสพข่าวแล้วก็ระมัดระวังนะครับคือแนวทางของเรานะถ้าให้ผมวิเคราะห์นะครับก็คือ อี ไอ พี หนึ่งห้าเก้า นะครับณปัจจุบันนี้เนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้นจริงเนาะคือก็ต้องมาลุ้นนะว่าพรุ่งนี้เนี่ยหวยมันจะออกเป็นอะไรนะ <laughs> พรุ่งนี้วันหวยออกของ อี ไอ พี อันนี้นะคือถ้ามันหวยมันออกมาทางเรานะครับก็คือคงค่าธรรมเนียมไว้เนี่ยเราก็สามารถขุด Ether ต่อไปได้เนาะก็คือไม่ต้องไปกังวลอะไรเนาะ Ether มันก็ขึ้นขึ้นลงลงตามจำนวน transaction เหมือนเดิมนะครับก็ยังเป็นระบบเดิมอยู่แต่ถ้าเมื่อไหร่มันประกาศออกมาว่าจะลดค่าธรรมเนียมลงจริงๆนะครับจะอาจจะเป็น fix rate หรือเป็นอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเขาประกาศออกมาแล้วจริงๆเนี่ยนักขุดอย่างเราเนาะก็ก็คงขุดกันต่อไปถูกปะ <laughs> เออ ก็คือให้มองอย่างนี้นะ พอเราจะต้องขุดต่อใช่ไหมครับ บางทีการปรับระบบอันนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะขุดได้เหรียญน้อยลงเนาะ แต่ถ้าราคามันดีดขึ้นนะครับ มันก็จะมีโอกาสที่แบบว่า เออ มันก็ขุดได้เงินเท่าๆเดิม นึกออกปะ คือเพราะว่าถ้าให้มองในแง่ของเชิงระบบนะครับ ถ้าเกิดค่าธรรมเนียมน้อยๆเนี่ย คนก็อยากจะมาใช้ Ethereum มากขึ้นนะครับ ก็จะมีโอกาสทำให้เม็ดเงินเนี่ยมันไหลเข้ามาใน Ethereum เยอะขึ้น ส่งผลให้ราคามันพุ่งขึ้นนะครับ เออ เราอาจจะขุดได้น้อยลง คือเหรียญอาจจะน้อยลง แต่ว่ามูลค่าเนี่ยต่อเหรียญเนี่ยมันเพิ่มขึ้น ซึ่งผมเองก็ยังไม่รู้นะ เพราะมันเป็นเรื่องของอนาคตเนาะว่าอัตราเหรียญที่ลดลงกับไออัตราการพุ่งของราคาเนี่ยมันจะคูณออกมาแล้วมันจะเท่าไหร่ มันจะแนวโน้มดีไหม อันนี้เราก็ค่อยดูกันหน้างานอีกต่อไปนะครับ ก็คือเราก็ต้องรับฟังข่าวไว้ก่อนนะครับว่าถ้ามันลดลงจริงๆเนาะเหรียญเราก็จะได้น้อยลงเออแค่นั้นเอง โอเคนะครับ ท้ายคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอสรุปข่าวสั้นๆเลยนะครับว่ามันจะมี อี ไอ พี หนึ่งห้าห้าเก้า นะครับ ซึ่งจะเป็นข้อเสนอที่มันเสร็จสิ้นภายในพรุ่งนี้นะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ นะครับ รายละเอียดก็คืออยากจะให้ลดค่าธรรมเนียมนะครับ ซึ่งข้อเสียอันหลักเลยของ อี ไอ พี หนึ่งห้าเก้า ก็คือนักขุดอย่างเราเนี่ยจะได้ส่วนแบ่งของการขุดเนี่ยน้อยลงนะครับ ก็คือได้เหรียญน้อยลงนั่นเอง แต่มองระยะยาวก็อาจจะมีข้อดีเล็กๆก็คือมันก็อาจจะทำให้เกิดภาวะการพุ่งของราคานะครับ ทำให้ราคาอีเทอร์เนี่ยกระโดดขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่มีอะไรแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไง ผมจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครมีความเห็นอะไรยังไงเกี่ยวกับเรื่องของ อี ไอ พี หนึ่งห้าห้าเก้า นะครับ ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครคิดว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามในทุกช่องทางนะครับโอเคครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับผม